ฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วดีๆเลย อยู่ๆบวม สัมพันธ์กับภูมิตกไหม ตอบไปแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ ตอบจัดการยังไง ต้องสลายไหม จริงๆ เวลาที่ฟิลเลอร์บวม เราต้องดูว่าบวมนี้เกิดจากภูมิ sensitive เกี่ยวกับภูมิ หรือเกี่ยวกับติดเชื้อ จะต้องแยกอยู่ 2 อย่าง ซึ่งโดยปกติมันก็จะมีการสังเกตได้นะคะ ถ้าติดเชื้อก็จะมีลักษณะไม่ใช่บวมอย่างเดียว แต่ปวด แดง ร้อน อันนี้คือจะสงสัยว่าติดเชื้อ แต่ฝั่งที่เป็นแบบภูมิ sensitive ก็จะบวมอย่างเดียว มักจะไม่ค่อยแดง ไม่ค่อยร้อน ถ้าบวมมากๆก็อาจจะมีปวดตึงๆเล็กน้อย และกรณีที่ 3 คือเกิดร่วมกัน ติดเชื้อด้วย ภูมิ sensitive ส่งเม็ดเลือดขาวมาจับให้บวมด้วย ต้องแยกก่อน ถ้าสงสัยว่ามีการติดเชื้อนะคะ ก็จะให้กินยาฆ่าเชื้อหรือว่าฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน ลองดูซิว่ายุบไหม และถ้าสงสัยว่าเป็นภูมิ sensitive ก็จะให้ยา ลดความ sensitive ของภูมิ ซึ่งก็จะเป็นยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะ ที่ใช้ในการรักษาก็สามารถที่จะฉีดและกินในระยะสั้น เขาก็จะลดลงมา แล้วอื่นๆที่หมอให้คนไข้คือหมอให้คนไข้ไปลดอาหารแพ้แฝง งดเลย 2 สัปดาห์เดี๋ยวจะยุบลง อันที่ 2 ก็คือไปกินวิตามินเสริมภูมินะคะ แต่อันนี้เป็นตัวเสริมนะ ตัวหลักๆ คือจะต้องใช้ยารักษา งดอาหารแพ้แฝงแล้วค่อยเสริม ด้วยซิงค์วิตามินซีวิตามินดีโปรไบโอติก ถ้าเป็นกรณี 2 อย่างร่วมกัน ก็ต้องรักษาคู่ทั้ง 2 อย่างร่วมกันนะคะ พอรักษาเสร็จแล้วก็คือเขาจะยุบ แล้วก็จะมีไม่ยุบ ถ้ายุบก็คือจบ ถ้าไม่ยุบก็ต้องดูว่ายาที่ใช้โดสถึงไหมนะคะ หรือยาฆ่าเชื้อที่ให้ cover เชื้อโรคที่เป็นตัวปัญหาไหม ก็อาจจะต้องมีการให้ยาที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น แล้วถ้ากรณีไม่ยุบอีกนะคะ แต่การติดเชื้อหายไปแล้ว เราก็สามารถที่จะฉีดยาสลายฟิลเลอร์ให้สลายออกได้ แต่โดยประสบการณ์หมอเองนะคะ จากการที่มีหลาย ๆ ที่ก็ยุบหมดทุกเคสค่ะ ยุบหมดทุกเคสถ้ารักษาแบบถูกวิธีค่ะ